สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมมี สินค้าดีๆมาแนะนำให้กับเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวไฟเลี้ยวนะครับ ตัวไฟเลี้ยว รถ Yaris Ativ นะครับที่ผมใช้งานอยู่นะครับ อันนี้จะเป็น Yaris Ativ 2018 นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมสั่งตัว หลอด LED มาแล้วนะครับ จาก Shopee นะครับ จะเป็นหน้าตาลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นขั้ว T20 นะครับ อันนี้หลอดเดิมจะเป็นหลอดไส้แบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ อันนี้ผมถอดมาละแล้วก็ทดลองใส่เข้าไปนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการถอดแล้วก็ใส่นะครับ แบบง่ายๆกันนะครับ ตอนนี้นะครับผมซื้อแบบนี้มาใช้กับรถ Pajero ก็รู้สึกไฟมันสว่างกว่าเดิมเยอะนะครับ แล้วก็ทำให้เรามีความปลอดภัย เพราะว่าไฟด้านหลังของ Yaris Ativ เนี่ยจะเป็น โคมสีขาวนะครับ เวลา เจอ ช่วงกลางวันเนี่ยมันจะ มีปัญหาว่า ไฟเลี้ยวอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ผมก็เลยคิดว่าน่าจะใส่เป็นไฟเลี้ยวแบบ LED นะครับขั้วมันจะเป็นแบบ T10 เป็นลักษณะนี้นะครับ เหมือนกันแบบนี้นะครับ นะครับ ซึ่งก็ ใส่ให้ถูกด้านนะครับ ด้านหนึ่ง ถ้าใส่แล้วไม่สว่างก็สลับอีกด้านหนึ่งมันก็จะติดนะครับ โอเค แล้วเรามาดูตัว ขั้นตอนการถอดนิดหนึ่งนะครับ โอเคครับ อันนี้นะครับ มันจะมีเดือยยึดนะครับ เดือยยึดจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ มันก็จะยึดอยู่แบบนี้ลักษณะการยึดนะครับ เวลายึดเนี่ยมันจะเป็นหัวขั้วแบบนี้นะครับ เวลาเราดึงออกนะครับ แล้วก็ดึงออกมาตรงๆนะครับ แบบนี้นะครับ ดึงแค่2ตัวนะครับ ตรงนี้นะครับ1ตัว ตรงนี้อีก2อีกตัวหนึ่งเป็น2ตัวนะครับ เนี่ย ดึงออกมาตรงๆเลยนะครับ แล้วก็ แงะออกมานะครับ เราก็จะเจอขั้วไฟเลี้ยว นะครับ แบบนี้นะครับ ให้เราหมุนนะครับ ทวนเข็มนาฬิกานะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ พอหมุนทวนเข็มปุ๊บแล้วก็ดึงออกมา มันก็จะเป็น ขั้วในลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นขั้วลักษณะนี้ นี่ผมดึงออกไปแล้ว นะครับ แล้วก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองด้านนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะหมุนนะครับ หมุน หมุนทวนเข็มนาฬิกามันจะออกมาเป็นขั้วแบบนี้นะครับ ตอนนี้ผมใส่ด้านหนึ่งเทียบกับ อีกด้านหนึ่งซึ่งเปลี่ยนไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเปิด ไฟให้เพื่อนๆเทียบดูนะครับ อันนี้จะเป็นหลอดเดิมนะครับเห็นไหมครับไฟมัน สว่างแค่นี้เองนะครับ ทีนี้ลองมาดูตัวที่ผมเปลี่ยนใหม่เห็นไหมครับ เทียบกันมันสว่างกว่ากันเยอะเลยนะครับเนี่ย ดูจากแสงสะท้อนก็ได้นะครับ เทียบกับตัวหลอดไส้เห็นไหมครับแทบจะไม่สะท้อนตัวแผง ด้านหลังมันเลยนะครับเนี่ย เทียบกับตัวใหม่นะครับเดี๋ยวผมก็จะถอด ตัวขั้วออก ถอดก็ดึงตรงๆเลยนะครับ เดี๋ยวเทียบให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้คือหลอดไส้นะครับหลอดเดิมมันนะครับ เนี่ยตอนกลางวันก็แสงก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาดูอีกด้านหนึ่ง อันนี้คือ ด้านที่เปลี่ยนเป็นไฟ LED ไปแล้วนะครับ เทียบ ดูกันชัดๆเลยนะครับ สองด้านนะครับอันนี้เป็น ด้านที่เป็นหลอด ไส้เดิม ส่วนด้านนี้เป็น LED ไปละเนี่ยครับ ความสว่างมันผิดกันมากเลยนะครับ แล้วก็จะช่วยให้เราปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวหลอดเลยนะครับ ขั้นตอนการเปลี่ยนหลอดนะครับนี่อันนี้คือหลอดไส้เดิมนะครับ เดี๋ยว เราหา อะไรดึง นะครับ พอดีว่าผมเปิดหลอดเมื่อกี้มันร้อนนะครับเนี่ยดึงออกมาตรงๆเลยนะครับแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับแล้วก็เราก็จะใส่ตัว หลอด LED ของเรานะครับเข้าไปครับ พอเสียบเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลองเทสกันนะครับ เนี่ยครับ เสียบเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะติด แบบนี้เลยนะครับถ้า เสียบแล้วไม่ตรงขั้วก็ดึงแล้วก็สลับด้านแล้วเสียบเข้าไปใหม่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะประกอบแล้วนะครับ หลังจากที่ เปลี่ยนหลอด LED ทั้ง2ด้านนะครับหลอดไฟเลี้ยวนะครับทั้ง2ด้านนะครับ อันนี้เป็นหลอด LED เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นหลอดไส้เดิมนะครับเป็นหลอดไส้เดิมผมเอาออกไปแล้วเดี๋ยวผมก็เก็บไว้เป็นหลอดสำรองนะครับ เนี่ยครับ เทียบกัน สว่างมากเลยนะครับ อันนี้ก็ทำให้เราปลอดภัย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ไฟเลี้ยวเราเป็น LED เนี่ยมันจะ ไม่ร้อนมากเท่าหลอดไส้นะครับ ก็ทำให้ ยืดอายุการใช้งานหลอด LED ของเราไปได้ ให้นานมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ หลังจากที่เรา ติดตั้งตัวหลอด LED เรียบร้อยนะครับ เราก็จะใช้หมุดนะครับตัวเดิมนะครับ ยึด2ตำแหน่งที่เราแกะมานะครับเราก็แค่ ใส่แล้วก็กดลงไปเลยนะครับ ดูซิว่าตัวแผงเราวางด้วยความเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ เหมือนเดิมครับ อีกตัวหนึ่งก็ เสียบลงไปตรงๆนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็ เก็บ ให้เรียบร้อยนะครับว่า เข้าร่องเข้ารูมาหรือยังนะครับ โอเค มันอาจจะ มีจุด ขยับ นะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ จัดให้เรียบร้อยนะครับว่า ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ ตัว ยางกันซึมน้ำ นะครับ ติด ด้วยความเรียบร้อยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราก็จะ ปิดฝาท้าย ทดสอบดูภาพรวมอีกทีหนึ่งนะครับเนี่ยครับ ติดไฟ หลอด LED แล้ว สว่างมากๆเลย ดู มุมด้านข้างนะครับ มันจะกระพริบปกตินะครับไฟระดับการกระพริบเหมือนไฟ เลี้ยวเราหลอดเดิมแหละนะครับแต่ว่าเพิ่มเติม เรื่องความสว่างมากยิ่งขึ้น โอเคครับวันนี้ก็รีวิวตัวหลอดไฟ LED นะครับ ใส่ไฟท้ายรถ Yaris Ativ ไว้ประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์กดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ